มือใหม่เข้าใจบ้านสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาแนะนำ 5 ข้อควรรู้ก่อนต่อเติมโรงจอดรถ ไปรับฟังกันเลยครับ ปัญหาโรงจอดรถน่าจะเป็นปัญหาที่คนมีบ้านหลายๆคนพบเจอ เช่น โรงจอดรถที่สร้างไว้แล้วตอนซื้อบ้านนั้นสั้นเกินไป ขนาดพื้นที่เล็กไป ไม่สามารถจอดรถขนาดใหญ่ได้ หรือกันแดดและกันฝนได้ไม่ดีพอ ปัญหาที่จอดรถไม่เพียงพอกับสมาชิกภายในบ้าน หรือปัญหาจากวัสดุที่ใช้สร้างโรงจอดรถไม่มีคุณภาพ ที่อาจทำให้โรงจอดรถไม่สามารถรับน้ำหนักได้ดีพอ หรือเกิดปัญหาการรั่วซึมของน้ำเป็นต้น เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ทางเราจึงได้รวบรวม 5 ข้อควรรู้ก่อนต่อเติมโรงจอดรถ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นมาฝากทุกคนกันครับ 1. สำรวจจำนวนรถให้เหมาะสมกับการใช้งาน อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเมื่อคิดจะต่อเติมโรงจอดรถ คือจำนวนรถของสมาชิกในครอบครัว เพราะปัญหาที่จอดรถไม่เพียงพอกับสมาชิกในครอบครัว ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ดังนั้นหากจะต่อเติมโรงจอดรถแล้ว ต้องคำนึงถึงว่าสมาชิกภายในบ้านมีรถทั้งหมดกี่คัน 2. คำนวณพื้นที่จอดรถ ปัญหาโรงจอดรถที่หลายบ้านพบเจอ คงหนีไม่พ้นปัญหาโรงจอดรถที่มีอยู่ ไม่สามารถกันแดดและกันฝนได้ หากไม่ได้คำนวณพื้นที่ให้ดีตั้งแต่ตอนสร้างบ้าน จึงทำให้เมื่อใช้งานแล้วเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ปล่อยให้รถของคุณโดนแสงแดดส่องเป็นเวลานานๆ อาจส่งผลเสียให้รถสีซีด หรืออะไหล่รถบางชิ้นเสื่อมสภาพลงได้ หรือแม้แต่การโดนฝนเป็นระยะเวลานาน ก็อาจทำให้เครื่องยนต์เกิดความชื้นสะสมได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในการต่อเติมโรงจอดรถ จึงควรดูทิศทางของแสงแดด ลม ฝน รวมถึงการคำนวณพื้นที่ ความกว้าง ความยาว ความสูงของโรงจอดรถ ให้สามารถป้องกันแดดหรือลมฝนได้มากที่สุด 3. สำรวจสไตล์บ้านก่อนต่อเติมโรงจอดรถ โรงจอดรถนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน หากโรงจอดรถของคุณมีรูปแบบหรือลักษณะที่ไม่เข้ากับตัวบ้าน อาจทำให้ภาพรวมของบ้านไม่สวยงามเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นหากต้องการต่อเติมโรงจอดรถ ควรสำรวจสไตล์บ้านของคุณก่อน ว่ามีลักษณะแบบใด โดยปกติทั่วไปมักเลือกใช้วัสดุสำหรับกระเบื้องหลังคาโรงจอดรถ ให้มีชนิดเดียวกับกระเบื้องหลังคาบ้าน เพื่อให้ได้โรงจอดรถที่ลักษณะกลมกลืน และเข้ากับสไตล์บ้านของคุณมากที่สุด จนแยกไม่ออกเลยว่าเป็นการต่อเติมหรือรีโนเวทใหม่ 4. โครงสร้างโรงจอดรถ หากต้องการต่อเติมโรงจอดรถ ควรสร้างโครงสร้างโรงจอดรถแยกจากตัวบ้าน จะปลอดภัยกว่า ไม่ควรสร้างโดยใช้โครงสร้างเดียวกัน เนื่องจากเป็นวิธีที่ทำให้โครงสร้างของโรงจอดรถนั้นมั่นคงและแข็งแรงมากกว่า เพราะการต่อเติมโดยใช้โครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน อาจส่งผลให้โครงสร้างของตัวบ้านรับน้ำหนักไม่ไหว ทรุดตัวและก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ทั้งนี้การต่อเติมโรงจอดรถแยก อาจไม่เหมาะสมกับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด 5. เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ การเลือกใช้วัสดุสำหรับต่อเติมโรงจอดรถ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถ พื้นลานสำหรับจอดรถ หรือแม้แต่โครงสร้างของเสา ควรเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน เพราะหากเลือกใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้โรงจอดรถของคุณไม่มั่นคงและแข็งแรง ส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง และยังกลายเป็นว่าต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเพิ่มเติมอีก คงจะเห็นแล้วว่าการแก้ปัญหาโรงจอดรถ ควรวางแผนให้ดีก่อนการตัดสินใจแก้ไขต่อเติม เพื่อให้ได้โรงจอดรถที่ดีและใช้งานได้ในระยะยาว โดยไม่มีปัญหาตามมาภายหลังอีกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5หัวข้อควรรู้ก่อนต่อเติมโรงจอดรถให้เหมาะกับตัวบ้าน หากมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ